สวัสดีครับการรีวิวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี่ครับนักกีกัวนักกะลี่นะครับ เบอร์นังหรือเหยหรือชามิตูนะครับจีจีนะครับที่เรื่องราวของเรื่องจะมีภาพเครื่องนะครับนี่ด้วยครับจะมีเจนจีได้จากเวียสกรว่าคู่กับไอดีร่ารานี แล้วก็ ไอ คุณดายาเฟียรีอังกฤษเนี่ยไอ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งว่าสักครู่นี้อ่านอ่านอ่านเอาครับ แล้วก็ใจดีหรือจางกาดดาดอกครับ กรกฎาคม แล้วก็สินค้าเดียคิว อากลากระแตงหรือตะกรึ้นของการทีนะครับ ส่งของเดลินิวนะครับ แล้วก็คนเดียวตั้งแต่เดียวตั้งแต่แรก เอาดูสาวสปอร์ตหน่อย สาวสปอร์ตหน่อยนะฮะสาวสปอร์ตเดลินิว ดูหน่อยสาวสปอร์ตนี่ ยังมีดูเสาไอช่อดู โอเลบอลเวชั่นลีดเนี่ย โอ้ คนก็จะมีนักขลุงหรือจะแยกกระเดือ ใจจอสหรือจะเปียรีด หรือทีมชาติไทยหรือตะโกนนะครับโดยสักครู่นี้อ่านเอานะครับนั่งเอครับ ทั้งหมดในดีนิวนะครับจากวันที่สองกรกฎาคมสวัสดีครับก็